คนไข้ศีรษะล้านบริเวณไข่ดาวนี่ถือว่ามีเยอะไหมครับ
เยอะนะพอสมควรเลย ส่วนใหญ่มันก็เกิดมาจากกรรมพันธุ์เป็นจากตัวฮอร์โมนเพศชายเหมือนกันวิธีการรักษาเนี่ยจริงๆคือเราคงจะต้องมาดูก่อนว่ามันล้านถึงขั้นไหนเพราะถ้ามันเป็นแค่ผมบางเฉยๆเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการทรีทเมนต์อื่นๆได้อาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นปลูกแต่ถ้าสมมติว่ามันล้านใสแจ๋วมาเลยอย่างเงี้ยอันนี้เราก็อาจจะต้องฝังรากผมลงไปก็คือการปลูกผมนั่นเอง
ปลูกผมบริเวณไข่ดาวนี่ถือว่าปลูกยากไหมครับ
ตรงนี้เป็นตำแหน่งปราบเซียนเป็นจุดที่มันปลูกแล้วมันขึ้นค่อนข้างยากมีการตอบสนองจากการปลูกค่อนข้างน้อยกว่าตรงบริเวณด้านหน้าด้านบนมันเลยต้องมีแบบวิธีอะไรที่มันพิเศษมากขึ้นต้องมีตัวช่วยมาช่วยเพิ่มมากขึ้นรวมถึงการปลูกตรงไข่ดาวเนี่ยมันจะไม่ใช่จบแค่การฝังกราฟอย่างเดียวมันมีความยากตรงที่ว่ามันจะต้องปลูกวนไปตามขวัญเดิมของคนไข้เราก็จะต้องปลูกให้มันได้ตามทิศทางตามขวัญเดิมของคนไข้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายของที่เราเนี่ยเราก็ทำเคสปลูกไข่ดาวมาค่อนข้างเยอะแหละนะครับเราก็พอจะรู้ว่าเอ๊ะเราควรจะทำยังไงให้กราฟมันขึ้นได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ต้องใช้หลักการต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงใครถ้ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องผมบางหัวล้านก็สามารถลองเข้ามาปรึกษาดูก่อนได้ครับก็ยินดีให้ข้อมูลเต็มที่